กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูเต้ยพามาทับหมอนค่ะ เนาะ แล้วแต่เพื่อนๆนะคะ มีริบบิ้นอันไหนแล้วอุปกรณ์ตกแต่งยังไงนะจ๊ะ ไปเริ่มต้นพับกันเลยค่ะเนาะ อุปกรณ์นะจ๊ะ มีริบบิ้นค่ะ ใช้ความยาว สามสิบ เซนทั้งหมด หก เส้นนะจ๊ะ ครูเต้ยใช้ริบบิ้น กับเพชรนะคะเนาะดังนั้นเนี่ยเวลาเราทำออกมาก็จะดูสวยอีกแบบหนึ่งแล้วแต่เพื่อนๆนะคะว่ามีริบบิ้นแบบไหนเนาะสองก็มีเลื่อมค่ะ มุกซีกแล้วก็มีเหรียญบาทนะไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ตอนแรกนะคะ เราต้องทำการต่อริบบิ้นก่อนนะ ดูนะ ในเมื่อมันเป็นกาบเพชรนะคะ ดังนั้นหน้าหลังจะไม่เหมือนกันนะคะ ให้เอาสีฟ้าไปด้านล่าง ชมพูไว้ด้านบนนะ ทับสีฟ้าลงมาทับชมพูค่ะ เอาชมพูพลิกกลับไปทับฟ้าค่ะ หมุนสีฟ้าลงค่ะ หมุนชมพูอ้อมกลับไปสอดค่ะ ทันกันไหมเอ่ย ทันกันไหมเอ่ย ทำทั้งหมดสามเส้นนะ เพราะเรามีสามคู่นะจ๊ะ อ่ะโอเค ฟ้าอยู่ด้านล่างถูกไหม ชมพูวางลงค่ะ ฟ้าทับลงมานะ ชมพูพลิกกลับค่ะ หมุนฟ้าลงค่ะ หมุนชมพูไปด้านหลังค่ะ สอดเก็บนะ เส้นที่สองเสร็จแล้วนะ เอาคู่สุดท้ายค่ะ สีฟ้าอยู่ด้านล่าง ชมพูอยู่ด้านบน ทับฟ้าลงมา ทับชมพูทับฟ้านะจ๊ะ หมุนฟ้าลงมาค่ะ ชมพูพลิกกลับหลังนะคะ สอดเก็บจ้ะ เรียบร้อยนะจ๊ะ ตอนนี้เราได้ทั้งหมดสามเส้นแล้วนะ เริ่มซ้อนทับเลยค่ะ เห็นไหม เอานี่ซ้อนทับนะ เราจะทำการคันขัดธรรมดาเลยนะจ๊ะ อ่ะ เรียบร้อยนะคะ เห็นไหม โอเค เอาตัวช่วยนิดนึง กันหลุดนะจ๊ะ สำหรับ แม็กก็ได้ไม่แม็กก็ได้แล้วแต่นะจ๊ะ อ่ะ โอเค ได้แบบนี้นะ เราจะเริ่มต้นทำแล้วนะคะ พลิกกลับหลังเลยนะ โอเค เราจะเริ่มต้นที่สีฟ้านะคะ เอาแผ่นนี้ก่อนนะ เอาชมพูนี้พลิกขึ้นข้างบนค่ะ เห็นไหม ฟ้าอ้อมหลังค่ะ หน้า หลัง เห็นไหมคะ เราเสร็จเส้นแรกแล้วนะ อ่ะ เส้นที่สองนะ มันอยู่ด้านหน้าเห็นไหม เราจะไปด้านหลัง ดูเห็นไหม ด้านหน้า หลัง หน้า หลัง เห็นไหมคะ ทันไหมเอ่ย ทันไหมเอ่ย เส้นที่สองนะ เส้นที่สามค่ะ ไปด้านหลัง มาด้านหน้า ไปด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วค่ะ หนึ่งรอบนะ อ่ะ ไปรอบที่สองนะ เอาสีฟ้ากระดกขึ้น ชมพูอ้อมหลังค่ะ หน้า หลัง เสร็จแล้วค่ะ เส้นแรกนะ เส้นที่สองค่ะ ไปหน้า ไปหลัง และไปหน้าค่ะ เส้นสุดท้าย หลัง หน้า หลัง ทันไหม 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 เสร็จแล้วนะจ๊ะ เอาเหรียญใส่เลยค่ะ กดลงไปนะจ๊ะ เห็นไหม กดลงไปนะ เป็นสี่เหลี่ยมแล้วค่ะ เห็นไหม เราได้ตัวหมอนแล้วนะ นะคะ สอดเก็บตามแนวเลยค่ะ ไม่ยากนะคะ ลองหาทำกันดูนะ สอดเก็บจนหมดริบบิ้นเลยนะจ๊ะ ดูนะนี่เหลือสองเส้นแบบนี้นะสามเส้นนี้นะคะเราจะสอดเส้นนี้เส้นเดียวนะ ทำไมถึงให้สอดแค่เส้นเดียวรู้ไหมอีกสองเส้นทำไมไม่สอด เดี๋ยวจะบอกจ้ะ เนื่องจากว่าเวลาเราสอดเนี่ยค่ะเวลาเราตัดเนี่ยนะ มันจะเห็นรอยทางนี้คือถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะพลิกกลับหลังได้แต่มันไม่ได้ถูกไหมคะดังนั้นเราจะเอาแค่เส้นนี้เส้นเดียวเส้นนี้คือเราจะไม่ยุ่งนะปล่อยเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตัดทั้งอย่างนี้เลยค่ะอ่ะไปเก็บสีฟ้าต่อให้จบนะ โอเค ดูเส้นนี้นะถ้าอ้อมมาถึงนี่เสร็จไหมอ๋อโอเคงั้นเก็บอันนี้ได้นะ ถ้าดึงเข้าไปไม่เข้าให้ใช้ตัวช่วยนะจ๊ะโอเคทำไมถึงให้ทำอย่างนี้รู้ไหมอย่างเงี้ยถ้าหมุนมาอย่างเงี้ยนี่กลับมาเห็นไหมคะสอดมาไม่ถึงทางเนี้ยมันก็จะดูไม่สวยถูกไหมคะเราค่อยๆเก็บค่อยๆดึงนะคะสวยได้ยังใจเราหรือยังถามว่าเวลาให้จับอะค่ะให้ตัดเนี่ยให้ตัดอยู่กับริมๆอย่างนี้ถูกไหมถ้าถ้าเกิดเราตัดตรงเนี้ยมันจะเห็นร่องรอยอะค่ะคือเหตุผลที่ว่าทำไมถึงให้ดึงแบบนี้หมดเลยถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ยมันไปไม่ถึงแบบเนี้ยค่ะ ไม่เอานะคะเอาแค่นี้พอแล้วเราก็จะตัดเลยค่ะ เราตัดเสร็จแล้วชิ้นงานเราเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะจะมีรอยตัดอยู่เห็นไหมเดี๋ยวเราเดี๋ยวสักครู่จะดึงให้เขากลับมาเห็นนะคะคือถ้าเกิดไม่รอยตัดอย่างเงี้ยเราจะเห็นอ่ะโอเคตอนนี้เราจะมาตกแต่งเขาแล้วนะคะเนาะ ใช้ปืนยิงกาวเลยค่ะ แต้มสามจุดนะ อุปกรณ์ตกแต่งนี่ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยค่ะจินตนาการนะว่ามีแบบไหนนะคะ โอเค เรียบร้อยจ้ะ โอเค มันยังแบนๆอยู่เห็นไหม ตอนนี้คือเราทำเสร็จแล้วนะ ขยับเขาเข้ามาค่ะ เนาะ บีบเขาเข้ามานิดนึงให้เขาฟูๆนะคะ ตอนนี้รอยตัดก็จะเริ่มไม่เห็นแล้วนะจ๊ะ เรียบร้อยค่ะหมอนของเรา ไปลองหัดทำกันดูนะคะ ได้ไม่ได้คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะว่าครูเต้ยจะเอาอะไรมาทำให้ดูนะคะ